เราเคยมีตัวสมการที่แสดงความ เดี๋ยวนะต้องดูตรงนี้นะครับ เราเคยมีสมการที่ใช้คำนวณหาความแตกต่างของเอนโทรปีระหว่าง2สภาวะใดๆเนี่ยคือตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราบอกว่าตัวนี้จริงๆมันมีผลการ integrate สำเร็จรูปและเขียนอยู่ในรูป S0t อยู่ด้วยนะครับก็คือตัวนี้ นะครับตรงนี้มันจะเป็นความแตกต่างของเอนโทรปีระหว่าง2สภาวะใดๆก็ได้นะครับ อย่างในกรณีที่เรากำลังวิเคราะห์ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราอยากรู้ ความแตกต่างของเอนโทรปีระหว่างทางเข้าทางออก เราก็ใช้สมการนี้แหละครับ แล้วก็เปลี่ยนเลข2เลข1เป็นตัว e กับตัว i ก็แค่นั้นเอง นะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยเรารู้ว่าเครื่องอัดอากาศเครื่องนี้ทำงานด้วยกระบวนการ isentropic นะครับ adiabatic ย้อนกลับได้คือ isentropic entropy ทางเข้ากับทางออกมันต้องเท่ากันนะครับ ถ้าเราหยิบสมการนี้มาใช้เนี่ย ก็แปลว่า SE ลบ SI เนี่ย มันจะต้องเท่ากับ0นะครับเราก็เซตสมการนี้เป็น0ไป นะครับ เสร็จแล้ว เราก็เอาข้อมูลในโจทย์เนี่ยมาแทนนะครับ เรารู้ความดันเข้าออกหมดแล้วนะครับเรารู้อุณหภูมิขาเข้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ความดันเข้าออกเนี่ยรู้นะครับ R อากาศเนี่ยรู้นะครับ อุณหภูมิทางเข้าเนี่ยรู้เพราะฉะนั้นมันจะเปิดค่า S0t ได้นะครับมันก็จะเหลือตัวไม่รู้ค่าตัวเดียวก็คือ S0t2 ตัวนี้จะเป็นตัว วิ่งกลับไปหาว่า อุณหภูมิทางออกจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็ ไปเปิดเนี่ยครับก็คือ S0t ตัวเนี้ยมันก็ จะเป็นตัวบอกว่าอุณหภูมิมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ งั้นก็ถ้าจำตัวนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้อง ตกใจอะไรครับก็คือมันมีวิธีวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาก็คือเอา ความสัมพันธ์ ความแตกต่างของเอนโทรปีระหว่างสองสภาวะใดๆของก๊าซอุดมคติเนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์ได้เสมอนะครับ แต่ถ้าเรารู้ตัวนี้มันก็เป็นทางลัดนะครับก็ใช้เวลาสั้นลงหน่อยนะครับ ตัวอย่าง ถัดไปเนี่ยจะเป็นตัวอย่างเรื่อง อุปกรณ์ ที่เราเรียกว่า desuperheater นะครับก็คือจริงๆมันก็เป็นแค่อุปกรณ์ที่ เราเอาน้ำฉีดเข้าไปใส่ ไอน้ำร้อนยิ่งยวดนั่นเองนะครับ ถามว่าทำทำไมก็คือ ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยตัวหม้อไอน้ำมันจะผลิตไอน้ำที่ความดัน1อุณหภูมิ1เสมอนะครับ แต่ถ้าเราเอาไอน้ำอันนั้นไปใช้เป็นแหล่งความร้อนสำหรับกระบวนการ ต่างๆซึ่งมันต้องการอุณหภูมิไม่เท่ากันเนี่ย เราสามารถแต่งอุณหภูมิให้ได้ตามต้องการได้ด้วยการเนี่ยครับก็คือฉีดน้ำเข้าไปผสมนั่นแหละ นะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ย ก็สมมติว่าไอน้ำที่เราส่งจ่ายในท่อส่งจ่ายเนี่ยมัน มีสภาวะ ความดันเท่านี้อุณหภูมิเท่านี้นะครับแล้วก็ อัตราการไหลก็คือ2กิโลกรัมต่อวินาที ถ้า เราต้องการแต่งให้ทางออกตรงนี้นะครับเป็นไออิ่มตัวที่300กิโลปาสคาลเนี่ย ถามว่าเราต้องฉีดน้ำอุณหภูมิ20องศาเข้าไปผสมเนี่ยในอัตราเท่าไหร่นะครับ ก็ แล้วก็เขาแถมด้วยนะครับแถมคำถามว่าให้หาอัตราการเกิดขึ้นของ entropy ด้วย โดยให้ข้อมูลว่าอุปกรณ์ตัวนี้หุ้มฉนวนอย่างดีนะครับ คำว่าหุ้มฉนวนอย่างดีก็คือ ไม่ต้องคิดว่าระบบนี้มันจะมีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ ผมก็เปิดตาราง ไอน้ำก่อนนะครับหาคุณสมบัติที่ต้องการใช้ที่3จุดนี้ ทั้งหมดก่อนนะครับ ก็ ข้อมูลจริงๆมันพอแล้วนะครับก็คือรู้ทั้งความดันอุณหภูมิณ ทางเข้าของไอน้ำรู้อุณหภูมิของน้ำที่ต้องฉีดเข้ามา ถามว่าตอนนี้รู้อุณหภูมิอย่างเดียวพอไหมก็จริงๆพอครับเพราะว่ายังไงน้ำที่ฉีดเข้ามาเนี่ยมันต้องเป็นของเหลวอัดตัวอยู่แล้วนะครับ พอเป็นของเหลวอัดตัวเนี่ย เรารู้อุณหภูมิอย่างเดียวเราก็ไปเปิดคุณสมบัติ อย่างถ้ารู้อยากรู้ enthalpy ก็เป็น HF นะครับถ้าอยากรู้ entropy ก็เป็น SF ก็แค่นั้นเองนะครับที่อุณหภูมินี้นะครับ ทางออกก็เราแต่งให้เป็น เป็นไอน้ำอิ่มตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็น ค่า HG หรือ SG ที่300กิโลปาสคาลแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวลองเปิดตารางให้ดูนะครับ ผมเปิดตาราง thermo ให้ดูนะครับเปิดตาราง ไอน้ำอิ่มตัว เอาทางเข้าก่อนแล้วกันนะครับทางเข้าเบอร์ 1นี้เป็น ไอร้อนยิ่งยวดนะครับที่ ความดัน300อุณหภูมิ200นะครับก็เปิดดู ความดัน300อุณหภูมิ200นะครับ ก็ เราต้องใช้ค่า enthalpy ในการวิเคราะห์พลังงานถูกไหมครับ แล้วเราก็ต้องใช้ entropy ในการวิเคราะห์สมดุล entropy นะครับผมก็เปิดตารางแล้วผมก็จดเอาไว้นะครับ น้ำที่ฉีดเข้ามาเป็นน้ำอัดตัวใช่ไหมครับที่อุณหภูมิ20องศาผมก็ไปเปิดตารางน้ำ อิ่มตัว น้ำอิ่มตัวที่20องศานะครับก็ต้องใช้ค่า enthalpy กับ entropy ถูกไหมครับ ก็จะเป็น HF นะครับแล้วก็ SF นะครับ ผมก็เปิดมาแล้วผมก็มาลอกไว้ ทางออกต้องการไออิ่มตัว300กิโลปาสคาลผมต้องไปเปิดตารางน้ำอิ่มตัวที่เรียงตามความดันนะครับ300กิโลปาสคาลคือตรงนี้นะครับ แล้วก็เราต้องใช้ค่า enthalpy entropy นะครับก็เป็น HG กับ SG นะครับก็คือตัวนี้ กับตัวนี้ 6.99 ก็ ผมลอกไว้เพราะฉะนั้นค่าคุณสมบัติที่ต้องใช้ในการวิเคราะห์สมดุลพลังงานกับสมดุลเอนโทรปีก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ตั้ง อันแรกสมดุลมวลนะครับอันที่2สมดุลพลังงานอันที่3สมดุลเอนโทรปีสมดุลมวลก็อย่างนี้ครับ มวลเข้ามี2ตัวลบมวลออก ต้องเท่ากับ 0เพราะว่าเป็น steady state process นะครับ ถัดไปสมดุลพลังงานก็คือพลังงานที่เข้านะครับเข้ามากับความร้อนแล้วก็เข้ามากับมวล พลังงานที่ออกก็คือออกไปกับมวลออกไปในเรื่องของงานต้องเท่ากับ0นะครับ เนื่องจากเขาบอกหุ้มฉนวนอย่างดีนะครับเราก็ไม่ต้องคิดความร้อน อุปกรณ์ตัวนี้ทำหน้าที่ผสมน้ำกับไอน้ำแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ยก น้ำหนักไม่ได้หมุนไม่ได้มีไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นงานก็ไม่เกี่ยว มันก็จะเหลือแค่ m dot ของไอน้ำเข้านะครับคูณ enthalpy m dot ของน้ำฉีด20 องศาที่เข้านะครับคูณกับ enthalpy ลบ อัตราการไหลของน้ำที่ออกนะครับไอน้ำที่ออกแล้วก็ enthalpy ของไอน้ำที่ออกนะครับต้องเท่ากับ0ก็ ตรงนี้เนี่ยเรารู้ค่า enthalpy หมดทุกตัวแล้วนะครับ ตัว อัตราการไหลของไอน้ำที่เข้าเนี่ยมันก็รู้เหมือนกัน M1 เพราะฉะนั้น ตัวอันนนตัวเดียวก็คือ อัตราการฉีด น้ำ ที่โจทย์ถามนะครับมันก็จะแทนค่าในสมการแล้วก็คำนวณได้ นะครับ มันตอบคำถามข้อแรกไปแล้ว นะครับอัตราการไหลของน้ำที่ต้องฉีด ทีนี้เราต้องหาอะไรอีก เราต้องหาอัตราการเกิดขึ้นของ entropy คือเราต้องหา S gen นั่นแหละครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ S gen ก็หาได้จากสมการสมดุล entropy นะครับ ก็ entropy ที่เข้านะครับเข้ามากับ ความร้อนในรูป Q ส่วน T เข้ามากับมวลนะครับ ลบ entropy ที่ออกนะครับก็คือ entropy ที่ออกไปกับมวล บวก entropy ที่เกิดขึ้นต้องเท่ากับ entropy ที่เปลี่ยนซึ่ง ds by dt มันเป็น0นะครับ ผมก็แทนค่าที่เรารู้แล้วทุกอย่างเลยครับนะแทนเข้าไป คำนวณออกมาก็จะหาได้แล้วว่า S gen เป็นเท่าไหร่นะครับซึ่ง มันออกมาเป็นบวกก็แปลว่าเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นได้จริงนะครับไม่ขัดกับกฎข้อที่2นะครับ ก็3ตัวอย่างนี้ก็เป็น3ตัวอย่างที่ใช้ อธิบายนะครับว่าเรา จะเอาสมการสมดุลเอนโทรปีที่เราเพิ่งรู้ใหม่เนี่ยเอาไปวิเคราะห์กระบวนการได้ยังไงบ้างนะครับ การบรรยายครั้งถัดไปมันจะเป็นการบรรยายเนื้อหาในส่วนที่เป็น กระบวนการ สำหรับระบบเปิดที่เป็น transient process นะครับ